มันล่องมาพอดี ครับ สวยๆชม โลได้อยู่ โดน โอ้ เราจะไปยิงปลาลอยปลาใหญ่ครับไม่มีครับ มีแต่ปลาเล็ก แล้วก็นี่อีก ปลาลงเรา อีกหนึ่งกระมังโอ้โหดูกระมังเหอะคนลึกนะครับ เต็ม
ผู้ชมก็ปลาลอยอีกแล้วนะครับ ก็พายมาพักใหญ่แล้วไม่เจอปลาใหญ่นะมีแต่ปลาเล็กนะครับ ก็มีข้างหน้าตัวหนึ่งนะเห็นไหมครับดำๆนะ ดำๆอยู่ซ้ายมือผมก็กำลังเล็งอยู่นะครับรีบเปิดกล้องด้วย เห็นอยู่ตัวเดียวนะครับ เดี๋ยวต้องรอลุ้นว่าจะโดนไหมถ้าไม่เจอก็เดี๋ยวไปเก็บปลาเล็กครับเดี๋ยวเอาเลยนะกันนะ เอาละจังหวะนี้นะ เรียบร้อย
โดนผู้ชมน็อกเลย อ้าวไม่โดนหรอวะอ้าวโดน เห็นมันไม่ดิ้นนะ ชมไซโลอีกแล้วตอนนี้ สวยงาม ไปชมปลาเล็กเพียบเลยนะ ปลาใหญ่ไม่เจอเจอปลานิลด้านตัวเดียวแล้วก็ไม่เจออีกเลย แต่ต้องรอสายๆหรือเปล่าวะ เอาตะเพียนก่อนแล้วกันตะเพียนขาว จะลอยแล้วจะลอยแล้วกำลังล่องล่องล่อง ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ปัง เก็บตะเพียนเล่นไปก่อน เอาใหญ่ไม่ขึ้นก็เก็บตะเพียนเล่นไปก่อนนะดูทั้งวุ้นฝูงบ้านเลย เพียนตัวสวย ฝ่ามือ แล้ว
อันนี้ก็เจอข้างหน้าอีกตัวแล้วนะครับมันล่องนะมันไม่ลอยก็ พายวนไปวนมาหลายรอบนะครับเจอนะครับแต่มันล่องนะครับล่องลึกนะครับ อันนี้ก็พยายามมองดูนะครับเอาจนได้นะ มองให้มันเห็นชัดๆแล้วค่อยยิงนะครับ ตัวสวยเหมือนกันนะครับข้างหน้านะครับอยู่ในเงา ต้นไม้พอดีนะครับผมก็กำลังก้มๆเงยๆมอง จังหวะอยู่นะครับ นี่มันก็ค่อยๆล่องมาข้างล่างนะเป็นเงาดำๆนะถ้าเกิดไม่ใส่แว่นเนี่ยมองไม่เห็นนะ เอาละเนี่ย ตรงนี้น่าจะเหลี่ยมนี้น่าจะยิงได้นะครับ เดี๋ยวลองดูดิ เรียบร้อยโดน
โดน โดน โอ้ อย่าหลุดนะเว้ย จ้องอยู่นาน มาใต้น้ำเลย ทางนู้นก็ยิงกัน ตอนเช้าไม่ลอยปลานิลมาลอยตอนสายนี่ โอ้โหเกือบหลุด มันล่องมาพอดี ฮึบ สวยๆชม โลได้อยู่
ผู้ชมปลาใหญ่ไม่รอแล้วนะ เราก็มาเก็บปลาเล็กแทนนะครับ ปลาตะเพียนปลาสร้อยปลาแปบนะครับ ก็ยังพอได้ค่าขนมนะก็ไปขายโลละ30-35นะครับดู ข้างหน้าฝูงบ้านเลยนะครับ ดำมืดเลยนะดูดิลอยกันเต็มเลยนะครับ ทอดโคมหนึ่งก็น่าจะได้หลายโลนะมาลุ้นกันว่าเราจะได้ปลาเล็กสักกี่โล แน่ๆได้ค่าขนมแน่นอนนะครับ ลุ้นกัน พายก่อนพายเข้าฝูงก่อน ฝูงหน้าเนี่ยนะให้ทอดให้เต็มจอมไปเลยดูดำปี่เลย มาลุ้นกันว่าจะได้ กี่โลนะอีโคมนี้
ตั้งท่าดีก่อนเถอะ เลาะไปเนี่ย เอาให้มันเต็มฝูงอะ ไม่ขึ้นแล้วเว้ยเนี่ยเดี๋ยวเลย ถึงดินไงเนี่ย ถึงดินไง
โอ้ยมันไปอยู่นู้นนะ
เว้ย
ไปเลยไง
แล้วแต่ นึกว่าจะเอาฝูงที่ออกข้างนอก อ๋อกลับแล้วกลับแล้วปลาใหญ่ไม่ลอยเล่นปลาเล็ก นี่ก็เป็นคลิปสั้นๆอีกหนึ่งคลิปนะครับ นี่นะ เป็นคลิปสั้นๆนะครับกะว่าจะไปยิงปลาลอยปลาใหญ่ครับไม่มีครับ มีแต่ปลาเล็ก แล้วก็นี่อีก อารมณ์เรา อีกหนึ่งกระมังโอ้โหดูกระมังเหอะคนลึกนะครับ เต็ม โอเค ขอตัวลาไปก่อนครับผมคลิปนี้คลิปสั้นๆนะครับ เดี๋ยว